ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมค่ะลุ่มแม่น้ำน่านกันหน่อยค่ะทางท่านผู้ว่าพิจิตรนะคะเขาบอกว่าคลี่คลายเป็นทิศทางที่ดีแล้วในขณะที่แขวงทางหลวงชนบทพิจิตรเนี่ยเขาได้นำถุงยังชีพค่ะของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยลุยน้ำไปให้เลยนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้ซึ่งประชาชนที่นั่นนะคะเขาก็ตื่นเต้นมากๆเลยกับเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะไปรับชมกันค่ะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
ปกติเราจะได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่นะคะ ก็จะมีสิ่งของนำมาช่วยชาวบ้าน วันนี้ทางกรมทางหลวงชนบทก็ได้จัดถุงยังชีพมาให้ชาวบ้านในจังหวัดพิจิตรด้วยค่ะ เราน่าจะผ่านพ้นจุดที่วิกฤตที่สุดของเราแล้วนะคะ จากจุดที่วิกฤตที่สุดก็3วัน2วันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราระดมทุกหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตอนนี้เรากำลังสำรวจความเสียหายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแล้วก็บ้านเรือนประชาชนค่ะ เพื่อจะได้เยียวยาแล้วก็ บรรเทาความเดือดร้อนในโอกาสต่อไปค่ะ
คณกิจมัชชิมา The People Show รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ